การฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม ให้นั่งหลังตรง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ นำมือหนึ่งข้างวางไว้ที่บริเวณทรวงอก อีกหนึ่งข้างวางไว้ที่บริเวณท้อง หายใจเข้าลึกๆ ท้องป่อง หายใจออก ท้องแฟบ ค่อยๆทำช้าๆ สามถึงห้า ครั้ง การฝึกหายใจโดยการเป่าปากเพื่อลดอาการเหนื่อย นั่งหลังตรง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ มือหนึ่งข้างวางไว้ที่บริเวณทรวงอก อีกหนึ่งข้างวางไว้ที่บริเวณท้อง หายใจเข้าลึกๆ ท้องป่อง หายใจออกค่อยๆทำปากเป็นรูปตัวโอ เป่าปากออกช้าๆ นอนตะแคงทับด้านขวา ด้านซ้ายขึ้น เพื่อบริหารปอดฝั่งซ้าย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำ สามถึงห้า ครั้ง นอนตะแคงทับด้านซ้าย ข้างขวาขึ้น หายใจเข้าลึกๆ เพื่อบริหารปอดฝั่งขวา หายใจออกช้าๆ ทำ สามถึงห้า ครั้ง ลงนอนคว่ำ เพื่อบริหารปอดทางด้านหลัง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำ สามถึงห้า ครั้ง